วันนี้ผมก็พามาชมสภาพถนนเส้นเสิงสางหาดชมตะวันกันนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้กลับบ้านมาประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ พอกลับมาอีกที โอ้โห ถนนนี่เละกว่าเดิมอีกครับ ถนนช่วงนี้ก็เป็นช่วง เอ่อ บ้านหนองหินนะครับ เละขนาดนี้ เอ่อ นี่ยังไม่รวมเส้นหนองปือปางไม้ แล้วทางเข้าหาดชมตะวันอีกนะครับ วอนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ มาพัฒนาได้แล้วครับ ถนนเส้นนี้ อายแขกบ้านแขกเมืองเขานะครับ ใครผ่านไปผ่านมานี่ก็ โอ้โห ช่วงล่างไปหมดแล้วครับ เวลารถฉุกเฉิน รถพยาบาลมารับคนป่วย มาถนนเส้นนี้มายากเหลือเกินครับ มีแต่หลุมแต่บ่อครับ เวลา เอ่อ พาผู้บาดเจ็บหรือคนป่วยส่งโรงพยาบาลเนี่ยทำให้ล่าช้าครับ อาจเกิดการสูญเสียขึ้นก็ได้ครับ สุดท้ายนี้เขาเลือกท่านให้มาพัฒนาไม่ใช่มากินภาษีนะครับ ฝากไว้ให้คิด